น้องบอกให้เอาไปเออเอาไปไม่บอกแล้วตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ผมจองทริปปลาช่อนไว้นะเป็นทริปเล็กๆค่าคันสองร้อยยี่สิบห้าคน แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมาก เละแน่ๆเลยวันนี้ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าหรือว่าจะได้ตกหรือเปล่าเพราะตอนนี้ฝนตกหนักมากไม่รู้ว่าที่ บางขุนเทียนฝนตกหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวไปรอชมกันครับ ขออนุญาตเดินทางก่อน
ถึงแล้ว
ยัง
สุดอะ
นี่ครับถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้โหดูทางเข้าทริปครับสุดๆอ่ะวันนี้บอกเลยนี่เรามาประมาณเกือบสองโลได้แล้วนะ
จะได้แล้วครับ
นี่เขาบอกสามโลนี่ <laughs> บอกเดินยาวเลยสามโล
โอ้โหทางยาวๆไกลครับ
นี่ถ้าเดินก็เรียบร้อย สะใจเลย
เอาละครับ มาถึงแล้ว เดินทางประมาณสามกิโล โคตรเหนื่อยเดี๋ยวเช้าๆที่ผิวน้ำก่อนเพราะน้ำมันไม่เยอะเดี๋ยวรอบผิวน้ำก่อนเลย แล้วค่อยตามด้วยใต้น้ำ ดูว่าได้เรื่องเปล่า น้ำมันตื้นขอลองผิวน้ำก่อน มีคนโดนยัง เอ๊ะมึงตีช่องน้ำลึกนี่ดิน้ำมึงตีใต้น้ำเนี่ยเหรอ ไม่โดนแล้วพี่โอ้ใหญ่ด้วย กัดอะไรพี่ ก็ดี เหกพี่ก็กัดใต้น้ำตัวเลยเลย หัวน้ำไม่ลึกหรอกแต่น่าจะเละ โอ้ยตึงๆอ่ะ เปลี่ยนไปยาง เดี๋ยวกัดริมนี่เลยหัวมุมนี่เลย โดนแล้วครับ ไปยางหัวแบก เอ้ยครีมอ่ะ มา ครีม คิปเปอร์มีป่ะมอนอ่ะ มันกินอย่างนี้ไปเอาออกไงอ่ะ โดนแล้วครับหนึ่งตัว มายางหัวแบก อยู่ป่ะเอก หมดแล้ว สวยงาม อะไรเนี่ย
ยังหัวจิ๊ก
ไปยางหัวจิกครับ
ครับ ครับผมสวยๆครับผมพยางหัวจิ๊ก
ตัวแรกตัวแรกเคยไซส์ไล่ๆกัน
รอดอยู่รอดอยู่
เอ๊ะเมื่อกี้จิบนี้อย่างใหญ่เลย มาเดี๋ยวลองไปหวดแป๊บนึงก่อนนะ ให้เพิ่มไหมพี่ เมื่อกี้ไปได้ตรงไหนมาวะ ขโมยก่อน เองไม่แอบตรงนี้ปะเนี่ย ตรงไหน
โน่น โอ้
ตีกอกัดส่งวัดเหรอ
ฮะ
เนี่ย
พาไปเลย กินปุ๊บไปทาง
อยู่ทางไหนทางนี้เหรอ
ตีเสียงเนี่ยน้ำมันตื้นเนี่ย
เลยมาให้ไปหน่อยเดี๋ยวติด
ไว้
เอกมา gripper หน่อย
เปิดไม่ได้มา เปิดมาป่ะ
ไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้ว
โอ้โหสวยเลยครับตัวนี้ไอ้ปลายางหลุดไปเลย
อ่าเดี๋ยวเก็บศพแน่เลย
ตัวที่สี่ของวันนี้ครับ หลังจากตัวที่สองที่สามคลิปเสีย ไปโดนตั้งค่ามันสว่างดูไม่รู้เรื่องเลย จัดไป เดี๋ยวมันเหลือสองตัวแล้วทั้งถุงทั้งถุง ปลายาง เอาปะสั่งเผื่อ หกสิบบาทนะเนี่ย แบงค์ดาร์สั่งมาหมด ตัวแรกที่พี่ได้มันไม่เถียงไอ้พวกนี้เถียงทุกตัวเลยพี่ก็นึกมันใหญ่แล้วเบ็ดมันเล็กก็กลัวมันจะนี่ หักตัวเบ็ด ไอ้ฝั่งนู้นไม่สู้นะมันตื้นนะฝั่งนี้น้ำมันลึกนะ ถึงมงถึงไม้ ละกิ่งไม้กิ่งไม้มาเลย เอกดูดิเอกดูฟอง มันหลุดไปมันกัดไม่ติด กัด โอ้ยหนีบมือ อันนี้แบบที่ปึ้งเมื่อกี้เนี่ย โหร้านใหญ่ด้วย โหตัวนี้ยังไม่มียังไม่ได้ไม่ได้นี่ห้าหกโลเนี่ยดูไซส์ดิ
ร้อยบาทก็ อย่างเงี้ยนะพี่นะ
สามคนแปดตัวได้อยู่
พี่ใครจองผมช่วยส่งไอ้อันนี้ให้ผมทีนะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ปลารวมวันนี้ครับ ได้อยู่ ครึ่งวันกลับแล้ว ส่วนทริปหน้าจะไปไหนแล้วเดี๋ยวผม จะบอกอีกทีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ อีกเรื่องที่จะบอกคลิปเสียไปหลายคลิปมาก แต่ก็มีฉากได้ปลาอยู่แหละแต่มันก็ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะลงให้ดูครับ โคตรสวยเลยอุตส่าห์ได้ปลาเรื่องหลายช็อต อยู่ป่ะ กัดอะไรอ่ะ โอ้โหสวย กัดอะไรมอสปลายาง หัวจิกเหรอ นี่ครับจันมอสได้แล้วเป็นไง ตึงๆเลย ยกก่อนหรือว่าอะไร
ก็มาเรื่อยๆ
มันจะกัดมันก็กัดนะ
ใช่
สวยเลยกระชังอยู่ไหนนู่น โดน โอ้ดูไซส์ดิมอส ต่างกันเยอะเลยว่ะมอส เอาโยนชังลงไปยัง
ก็กำลังจะโยนหา
ไว้พี่ขอรูปมาดิ ต้องส่งหน่อยวะเพราะแรกพี่วัดเลย
ใช่
มีสองอย่างไม่ออกซื้อก็ออกแล้วกลับเลย
กลัวยังไม่ได้กลับ
ไปไหนอ่ะ มันก็มีเหยื่อติดอยู่ไม่ใช่วะน่ะ นั่นน่ะที่เสาอะไร นั่นไหนนะเอกไม่เก็บมาวะ มีการ์ด
ตัวนั้นแหละ ตัวใหญ่ตั้มช้า เบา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  แค่นี้ก็ได้
มันจะยกได้หรือเปล่าเบ็ดตัวเล็กมอส gripper ลงไปได้ปะ เฮ้ยไม่ใหญ่มากนี่หว่า แต่เบ็ดสามทางพิมพ์ตัวนิดเดียวไง หรือยกได้ไหมลองมองดิถ้ายกได้ยกสายขึ้นมาเลย
ต้องมา
ปุ๊บเลยตอนนี้อ้าปากแล้ว ยกขึ้นมานี่ดิ สวย ขอรูปหน่อย ได้อีกแล้วครับนี่ ปลายางตัวเดิมปลาช่อนไซส์เดิมไม่ได้ไซส์ใหญ่เขาเลย งงจังคนนี้
ก็มันมึน
ดู สถานการณ์วันนี้เป็นสถานการณ์วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยเข้าท่า
กี่ตัวแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
ตัวเดียว
ปลามันเยอะมากเลยนะบ่อเนี่ย
ไม่กินเหยื่อ
กินอะไร
ปลามันเคี่ยวมันกินเขียดสด
อ๋อยืนงงในดงเขียดอย่างที่ว่าไว้
สู้เขียดสดไม่ได้